สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิตนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้านะคะ วันนี้เราจะเราจะเดินทาง ฟ้าพากินเที่ยวจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะคะ มาสังเกตการณ์ ตอนช่วงประมาณเก้าโมงนะคะ คนก็จะยังน้อยๆอยู่นะคะ ที่หมอชิตนะคะ ก็จะทำที่นั่งไว้ให้นะคะ มีระยะห่างด้วย นี่เป็นเก้าอี้นั่งนะคะ เก้าอี้นั่งที่ ในชานชาลานะคะ เขาให้มีระยะห่าง เวลานั่งก็จะมีระยะห่างกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าปฏิบัติจริงนี่คนเยอะๆนี่จะนั่งห่างกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ณตอนนี้ตอนเช้า บรรยากาศคนก็จะน้อยๆอยู่นะคะ อันนี้คือช่วงเย็นช่วงไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ โทษทีช่วงเช้านะคะ ประมาณเก้าโมงคนก็จะทยอยเริ่มมาซื้อตั๋วนะคะ นะคะ มีระยะห่าง นะคะ ที่นั่งก็จะทำให้ทุกทุกที่นั่งเลยนะคะ สำหรับการเว้นระยะห่าง นะคะ เพื่อ เว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ในที่ที่มันชุมนุมนะคะ ที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ อันนี้ก็คือติดต่อสอบถามนะคะ ตรงนี้ก่อนที่จะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เขาก็จะมีการตรวจนะคะ วัดไข้นะคะ จะมีการวัดไข้ก่อนที่จะเดินทางนะคะ นี่นะคะ <laughs> จะวัดไข้นะคะ แต่วันนี้เราวัดแล้วนะคะ ผ่านฉลุย นะคะ โอเค นี่คือบรรยากาศบรรยากาศนะคะ ภายใน หมอชิตสอง สายเหนือนะคะ อันนี้คือสายเหนือ สายที่จะไปทางภาคเหนือนะคะ มีบริการตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย เยอะแยะเลยนะคะ ต้องการธนาคารไหนมีหมดเลยค่ะ สหกรณ์บขสนะคะ นะคะ คนก็จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีการ วัดไข้ก่อนนะคะ แล้วก็ล้างมือ นะคะ ทุกคนที่เดินผ่านเข้ามานี้ก็จะมีการตรวจนะคะ ก่อนเดินทาง ก็จะมีจุดตรวจคัดกรองนะคะ คือทุกฝ่ายนะคะ ป้องกันกันกันเต็มที่เลยนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสหกรณ์บขสนะคะ สหกรณ์บขส ขายของจำหน่ายสินค้าราคาถูกนะคะ มีชาบริการ สิบเก้า บาทด้วยนะคะ นี่คือด้านในเข้าไปก็จะเป็นฟู้ดเซ็นเตอร์นะคะ ร้านอาหาร มีร้านอาหาร มีขนมปัง มีโดนัทนะคะ อินทนินคอฟฟี่นะคะ ชา มีบริการทุกอย่างเลยนะคะ ใน สถานีขนส่งสายเหนือนะคะ มีห้องน้ำ นะ โรงอาหารก็จะมีทั้งสองด้านนะคะ มีตู้โทรศัพท์สาธารณะนะคะ ร้านอาหารก็จะทำความสะอาดอย่างดีนะคะ ตอนนี้ร้านอาหารนี้ยังไม่เปิดนะ เช้าๆอยู่ ก่อนก่อนเปิดก็จะทำความสะอาด น่าจะทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ โอเคนะคะ วันนี้ฟ้าพากินเที่ยวพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศใน สถานีขนส่งหมอชิตสองนะคะ
มาลูกมาเร็วๆ เดี๋ยวรถจะหมดแล้วนะ
โอเค ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ